ครับ
น้องเฌอปราง สวัสดีครับนะ
สวัสดีค่ะ
เชิญน้องเฌอปรางนะครับ รับ trophy นะครับผม แล้วก็กล่าวอะไรสักเล็กน้อยถึงรางวัลนี้ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางแฟนๆ มากนะคะ ที่มอบรางวัลนี้ให้แล้วก็ขอบคุณทาง Kazz Award ด้วยที่จัดรายการนี้ขึ้นมานะคะ ก็ขอสุขสันต์วันเกิดครบรอบ สิบสี่ ปีทาง Kazz นะคะ แล้วก็หลังจากนี้หวังว่าจะอยู่คู่คนไทยไปนานๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
เฌอปรางขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญน้องเฌอปรางนะครับ รับ trophy นะครับผม แล้วก็กล่าวอะไรสักเล็กน้อยถึงรางวัลนี้ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางแฟนๆ มากนะคะ ที่มอบรางวัลนี้ให้แล้วก็ขอบคุณทาง Kazz Award ด้วยที่จัดรายการนี้ขึ้นมานะคะ ก็ขอสุขสันต์วันเกิดครบรอบ สิบสี่ ปีทาง Kazz นะคะ แล้วก็หลังจากนี้หวังว่าจะอยู่คู่คนไทยไปนานๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
น้องเฌอปรางขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ครับ คนต่อไปนะครับผม คุณเชอปางอารีกุลครับ
น้องเฌอปราง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญน้องเฌอปรางนะครับ รับ trophy นะครับผม แล้วก็กล่าวอะไรสักเล็กน้อยถึงรางวัลนี้ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางแฟนๆ มากนะคะ ที่มอบรางวัลนี้ให้แล้วก็ขอบคุณทาง Kazz Award ด้วยที่จัดรายการนี้ขึ้นมานะคะ ก็ขอสุขสันต์วันเกิดครบรอบ สิบสี่ ปีทาง Kazz นะคะ แล้วก็หลังจากนี้หวังว่าจะอยู่คู่คนไทยไปนานๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
น้องเฌอปรางขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ครับผมต่อไปเป็นท่านที่สี่นะครับ